สี่เป้าอยู่แล้ว
กำลังสร้างบ้าน โอ้ อิสิไนยิงเยียบตาย
โอ้ เกือบตายบ่ละมึงเลี้ยงนัดเดียวก็เลี้ยงแล้วปะโหที่หนึ่งเลยวะ
เป้าหมาย
โอ้รถถังรถถังมาสั่นปืนถังอะโอ้ยถ้าบ่มีรถถังนะข่อยบอกไว้เลยอ้ายเตียงเบิดพวกนี้
อ้ายมีแต่อันเป็นขนๆ
แต้ม แต้มมันหอดบ่ล่ะแต้มเออ
โอ้เกือบตายโอ้ยัดขี้แม่งเอ็มหนึ่งกาแลนแรง
เป็นหยังกูไปกู
เออโอ้ยบ่
โพดใช่วะ
อ้าว
เห็นว่ะจักอยู่ไสอ้ายเนี่ยบ่เห็นเลยอ้าวกูกะว่ากูจับอันนั้นมาแล้วปืนพกก็ได้ปะเป็นจอห์นวิกก็ได้ฆ่าหมากู
สไลด์บ่ได้บ่ หือสไลเปอร์
ปี๊ดไปได้ล่ะไปได้ล่ะไปได้ล่ะปืนพกตบสไนเฮ้เฮ้ปืนพกสไนเปอร์ <laughs> พกสไนเปอร์
ห่ามึงเอ้ย มาฮอดกูถูกยิงตายเลยวะ
เออ ปืนพกโดนสไนเปอร์ยิง <laughs> ปืนพกวิ่งไปก่อน
ใจ ใจเย็นปืนพก อยู่ซื่อซื่ออยู่ซื่อซื่อจอดจอดจอด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาแล้ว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 
จอดละ
ไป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 เอายาไป
<laughs> จอดจอดจอด ว้ายตายให้จอห์นวิกโง่จริงๆเลยมึงเจอกู
มีอีกว่าแม่นตัวหนึ่งอยู่ข้างทางบ้าน
อ้าวอ้าวให้ยิงวะว่าจะเอามีดมาฟันมันแบบ ซี คิว ซี ใส่มันนะ
ก็ญ้อน ซี คิว ซี นั่นล่ะเก็บ ถูกมันยิงสองชั้นห่า
<laughs> โคตรเคาน์เตอร์คอมแบทเออถึงว่าระบุ ซี คิว ซี นี่โอ้ยซอยบ่ได้วะ
เวียนอีกแล้ว อยู่ซื่อซื่ออยู่ซื่อซื่อ
เอ
อยู่ซื่อซื่อก็บ่ได้แล้วแหก
อบ่ทันอาย <laughs> แหกไปก่อนไปคุยกันแล้วมั่วก่อนแล้วพี่อยู่กันบอยแบนด์พวกเปรตมันหล่อนี่ไอเวน
จัดไป มีอีกมีอีกอยู่ข้างบนระวัง
หนังโทริโกะวะ
โอ้ thank you
โอ้ยมีบ่วะมีหรือบ่มี
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นไปกูก็ถือ
ถูกยิงรถถังกูคิดได้จั่งใดวะ
โอ้ยห่ามึงอ้าย
เรื่องไต่กระโดด
มันอยู่มันอยู่น้ำข่อยดิมันนางไอ้อันนี้อยู่นี่
ตรงไหน ผู้อยู่ตรงไหนวะ
มองข่อยตายนี่อ้ายมาเลยล่ะมันยิ่งไอ้ปึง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 อยู่นี่
มาแล้วรถถังถามหา ที่รักจะไปไหน
โอ้ยหามึงเอ้ยโคตรเหี้ยเลยเอ้า
จะเอาบ่กับกูหือ หือ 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 ส่งเตียง ส่งเตียง มึงสิถอยหนีไปไส หือ หือ มึงคือฟ้าวหนีแท้มึงคือฟ้าวหนีแท้ หือหือหือ
ไอ้คอยเกียนแตกแล้วว่าไอ้คอย
มึงเก่งบ่รถถังบ่รถถังบ่
โอ้โห
มึงรถถังบ่
โอ้ย โอ้ my god
ไปหาตัวเลย เฮล เนินมีเพียบ
สามตัว กระโดดงี้แบบจ่าพนมเฮ้ย
โอ้โหเย็ดขี้ตายเบิดทีมเลย
เดี๋ยวตอบ ใส่ได้
โอ้โหคะแนนเพิ่มรัวๆเลย
<laughs> บักตอมแตกแต่ข่อยบ่แตกเนาะ เหี้ยซ้ำใด คิดลองคิดเบิ่งโลด
ไปเลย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  มันเล่นปืนอย่างวะนี่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยิงครูก่อนไอ้ยิงครูไอ้ยิงครู
ไปเลยไปเลยบ่ต้องบ่ต้อง
ซอยได้ซอยได้ตอมซอยได้ซอยได้ อ่ะ ซี คิว ซี บ่ได้อีดีบ่ถามดู
เรียบร้อย
อันน่ะ
โอ้ เอาดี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 นี่
ยิงแต่ละนัดในกันสิวกันแรง
โอ้ย
อ้าวแม่งเขาอันนี้มากบ่ได้ เอาเบิ่งตามอันนี้อ้ายแล้วกันนี่ เออนั่นแหละ
ไหนนี่บ่
เข้าใจ
เห็นละ โดน พวกมันนี่ก็เป็นพวกประสาทเนาะถือยิงปั๊บก็ตีงโลดอยู่ซื่อๆให้ยิงแหน่ก็บ่ กำลังกลุ่มชุมไผนะติด
สองสามตัว
กลุ่มสุดไผเออแตกโอ้ย my god ระยะนี้ถึงอยู่ ระยะนี้เร่งเข้าโตตาย ระยะนี้ ยิงยากสัสๆ
เครื่องบินเป็นแม่งหยังกับกูเนี่ยไอ้ตะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นแม่งเครื่อง
มีหยังกูเห็นบ่มีบอกให้ยิง
อ้า แพ้ซะในฟังเขาว่าอายข้อย โดน สวย เอสคิว
เรียบร้อย
ตาตามีรถคนไปรถไป
อ๋อแทงขาวๆ เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึนเนาะพวกแค่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ยึดมาแล้ว
ตายโอ้สไนเปอร์อีลิทบีเขาบีเขาบีเขาต่ำต่ำใจเย็นต่ำไอ้กำลังไป
โอ้ยหลังเขา อยู่ข้างหลังหลังไอ้หลังพ่วงหลังรถไฟ
โอ้ไปได้ไปหาเจ้าแล้วได้ไปหาเจ้าแล้ว
ไปตายแล้ว
เอาบ่
ข้างใต้ไปแล้ววะ
ไม่เหรอ
ตายยังข้างใต้
มึงมาสร้างยั่ว โมโหเทพเจ้าหำเหลี่ยม
<laughs> โอ้ย เขาแบบมาหา
เทพเจ้าหำเหลี่ยมมาแล้วเอื้อติดรถถังยิงเต็มๆ
<laughs> หำเหลี่ยมหำเหลี่ยมแตกก่อน
เหลี่ยมมาบเบิด <laughs> หามึง
<laughs>
อยู่บนนี้
อ้าวยิงกูเหรอ
ไปเกิดนำได้ กู
โอ้ยหามึงเอ้ย
ก็จำบ่ได้ แตก
ยิงอยู่ได้แม่งแปะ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 มันแม่นไหนพวกเว้นเออเอออันนี้แม่นจริงๆอันนี้แม่นจริงๆท้าทายอำนาจมืดอู้อู้อุ้ยอุ้ยบ่แม่นซื่อๆเด้อแม่มึงกูบ่ top form หามันนี่ถ้ากู top form เก็บสองแล้ว
โอ้
<laughs> บักต้อม
แม่งกูแล่นไปไสตายเบิดโอ้
บักต้อมแม่งไอ้ตาเสียงมันบ่ไหวแล้วอ้ายบักต้
เหี้ยหยังวะเนี่ย
ฮะ
อมบอกกูอยากลบเกมทิ้งแล้วบักต้อมว่า
มาเกิดได้ไอ้นี่มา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 คำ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 
ไอ้
เสียงมันบ่ไหวแล้วแม่อ้ายแบบโอ้ยโลดน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เสียงมันโคตร
เกิดมาก็ตาย
เสียงมันโคตรเหี้ยเลยอะแบบกูรับบ่ไหวแล้วมันว่าจั่งซี้กูบ่ทนแล้วเพื่อนประมาณนี้
คือหยังวะนี่วะ เออคือบ่นี้มัน
เออเออ
อย่าให้กูได้ออกวะ
เออ
ออกจำศีลละมึงกูจำศีลดีๆบ่มักบ่สู
แม่งโคตรเหี้ยเลย
สร้างแม่น
โอ้ยยิงบ่ทัน
มาโลด
ต้อม
ไผสิมาไสก็ช่าง
ไอ้ตะข้อยกำลังไล่ล่ามันอ้ายบ่ต้องห่วงเจ้าอย่าบ่ตายแบบศูนย์เปล่า
วัด เนี่ยมันอยู่ข้างหน้านี่โอ้โฮยิงโบ
สามสองนัดแม่นบ่อ้ายข้อยยิงโคตรเหี้ยเลยวะคอมเมนต์เป็นศูนย์อ้าย
หามันอยู่
ข้อยบอกแล้วข้อยบ่ top form ก็ยังว่าถ้าข้อย top form น่ะนัดเดียวตาย
เฮ็ดหน้าตาเซมเบ้จั่งซี้
เฮ้ยเจอ
ยังต้อม
ไอ้เหี้ยรถถังนึกว่ารถถังบ่มีคนขับ
มามา top form แล้ว
นัดเดียวรู้เรื่อง
top form แล้ว
ข้างหลังนี่มันน้องมันกำลังปีนหน้าต่างเข้ามาตายจ้อย
เดี๋ยว
ฟอร์มบ่ top form บ่ไดอยู่ไส
Come
ครับ
here
เอ้ยระเบิดไผวีมาวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตีนตีนตีนมากระแทกหน้าวะ
เอ้าหัวแหลกแล้วแหละ
เรียบร้อย
เอื้อรถถังเวทแม่มึง
อุ้ยน้ำบักม่วงเป็นจั่งใดเป็นตาลากแก้ว
เอาตอมบ่บ่ตอมบ่รู้จักมีมบ่ตอมตอม
แล้วปุ๊บเอามันปุ๊
ฮะ
เจ๋งสูบไอ้เนี่ยบาดนี้
สุบบ่ได้
เฮ้ยปืนบ่
อยู่อยู่หน้าต่างสุบบ่ได้เอาแตกห่ามึง
ตายโคตรทุเรศเลย
ไม่สามารถคงแต่อยู่ตั้งหน้าต่างอะตั้งแต่อยู่ตั้งหน้าต่างข่อยกุมซุปเจ้าอยู่ซุปบ่ได้เพราะข่อยซุปได้แล้วมันหลุดออกแหม
งาน
หัวแตก
มันข่อยซุปได้มันมันซุปได้เลยมันแต่มันหลุดออกหั่นนะอ้าย
ไปเอ้าว่าสิไปเปลี่ยนปืน
อุ้ยอุ้ย <chuckles> ตื่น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 
ตื่นไหมตื่นอ้ายบ่
ตื่นเจ้า อู้ไทยมี เอ หก เว้ยแม่งยังดีดเลยวะ
โคตรเหี้ยเลยอะ แล้วเวลาจะตายจะตายทางสะพานโค้งพร้อมอ้ายโคตรเหี้ยเลย เอาต้อม ได้ก็เลยขึ้นไปซอยใจใจเย็นๆไว้
โอ้รถถังอ้ายรถถังอ้ายคันเบ้อเร่อเลยอ้าย
บ่ต้องห่วงรถถังบ่เห็นอ้ายดอก
แอวแหก
แต่ตอนนี้มันเห็นแล้ว
มันบ่แม่นรถถัง
อ๋อซุบ
ป้อมปืนกระบอก อย่า อย่า
ๆอ๋อซุบได้ซุบได้
ได้เสยเหี้ย
แม่งเสียงตีนออมเลยว่ะ เป็นได้ล่ะบอกแล้วข่อย top form ให้ข่อยดิ
หือ มาสไลด์ตู้หนอนอยู่นี่
เออ
ขึ้นบนจะขึ้นไป
โดดออก
เหี้ยแล้ว
เฮือ
สิเจ้าไปไสนี่
เนี่ยแล่นอยู่เรือนหลังเดียว เลาะกลับไปกลับมาอยู่นี่
เอ้าแพ้
จบแล้วบ่เกม
กระสุนเบิดก่อน
เอ้าค้าง
กระสุนเบิดก่อนหาเอ้ยกลุ่มเปลี่ยนปืนลูกเลขซองอยู่โอ้ยหาเอ้ยกำลังกำลังเฟี้ยวเลย
ค้าง ค้างยานี่บ่ได้
เอา
กูว่ากำลังมันเลย
ค้าง
เออ เอาเกมค้างเลยว่ะอ้าย
ค้าง
เอ้า ชิบหาย
<laughs> เลขศูนย์ล่ะสกอร์ศูนย์ล่ะ
เออ แต่มันคือบ่จบให้เรา
เออนั่นล่ะแม่งเกมเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เออเอายูซื้อก็ตัดออก
อ้าวๆมาแล้ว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 
ออกเลย
แม่งข่อยแตะเลยว่ะช็อตช็อตช็อตเจ้าบอกว่าวู้วู้ปูปูมาชุบอ้ายดีไอ้อันว่าข่อยหันไปเอ้าอ้ายข่อยคืออยู่ตรงนั้นวะแล้วกลุ่มกดชุบบ่ได้ไปทีไปทีนี้กลุ่มกดกึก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 อยู่ พอชุบพอชุบได้ปั๊บก็หลุดออกไปทีเดียวโอ้โคตรเหี้ยเลยวะ หามึงเอ้ย
บ่ตายเขาว่าอัปปี
เออตายใช้บ่ตายตายทั้งไอ้หน้าต่างเนาะแบบหลังแบบหลังหิวหน้าต่างเลยอะอ้าย
อืม
โคตรเหี้ยเลยโอ้ยวะ